ต้อง มานี่เร็ว ตื่นเช้าไปไหน มานี่ครับมานี่ค่ะ เอ้ยไป วิ่งเล่นไป วิ่งเล่นไปออกกำลังกายไปลูกไป ไม่ต้องมารอเขาทอดปลาอยู่ ฮะ หิวแล้วนี่ เดี๋ยว ไปวิ่งเล่นก่อนให้วิ่งเล่น ไอ้ไปเลยให้วิ่งเล่นไม่ต้องมารอ ไหน อะไรติดไหม เป็นสาวอะไรติดเนี่ยฮะ ไปวิ่งเล่น อยู่นั่นแหละงั้นก็อยู่นั่นแหละ ไม่คุยด้วยแหละ อืมขาเปื้อนเลย ไหนใบเตยกันกล้วย ทางทองมาไหน ฮะ ใบเตยกันกล้วยทางทองมาไหนดูสิ เออ เฮ้ย มาถามก่อนมานี่ มานี่ ใบเตยไปไหน ใบเตยไปไหน ฮะใบเตยไปไหน เตยไปไหน อ๋อมองซ้ายมองขวาไม่รู้ครับ ไม่รู้ค่ะ เออไปวิ่งไปเล่นเขาวิ่งเล่นกันเนี่ยไม่ยอมไปวิ่งเล่นเลยอ้วนแล้วอ้วนแล้วเดี๋ยวไม่สวยนะ เดี๋ยวไม่สวยนะอ้วนนะฮะ ฮะ สวยไหม ขอบตาดำเนี่ยนอนดึกหรือเปล่าเนี่ยไปไปวิ่งเล่นกับเขาพุงปุยหมดแล้วเนี่ย เตะต้องก้อย ทางท้องทางท้อง เร็ว ทางท้อง ทางท้องทางท้อง ไปไหนหมด ไปหน้าบ้านหมดแล้ว ไปไปตามมา รอดูสักครู่ รอดูสักครู่จะมาไหม ดูที่เลี้ยงไก่แจ้ <laughs> เดี๋ยวรอดู ไม่มา หนีเที่ยวหมดเลย กล้วยเฮ้ยทองทางทอง ไม่มากันสักตัวเลย